<laughs>
เดี๋ยวดิมันคันมือ เห็นไหมรูปอะไร
เป็นรูปปลาหรือเปล่าคะ
มันกับน้ำนิดนึง
เออเออเออ พอเออพอแล้วเห็นแล้วพอไม่ต้องดึง
เอาโชว์เป็นรูปอะไรครับ
รูปหุ่นยนต์
ฮะ
รูปหุ่นยนต์ยิงปืน
โอ้โห ขึ้นไปข้างบนมีตัวนิดเดียวเองเนาะ
ใช่
ลูกหุ่นยนต์ยิงปืน ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
สิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่พาน้องเต็งหนึ่งนะคะ มา เล่นว่าวที่คลองพระมีลำไพนะคะ เพราะว่าชักที่บ้านแล้วมันก็ ไปค้างอยู่บนต้นไม้หลังคาบ้างอะไรอย่างนี้บ้างเก็บยากเก็บลำบากมากเลยนะคะใช้ตรงไหน
มันมีดีด้วย
ดูที่ชักว่าวน้องเต็งหนึ่งนะคะ โอ้
โอ้
ยอยู่ในป่าเลย
เอ้ยเอ้ย ไปงั้นรถน้ำน้ำเค
อีกแล้ว เดี๋ยวมาชักว่าวกัน
ด้วย ไม่มีลม
<laughs> ตอนนี้คุณพ่อปล่อยจนจะหมดด้ามไม้แล้วนะคะ
ปล่อยหมดได้เหลือตัวนิดเดียวเองก็ต่อตัวเล็ก
งั้นต้องทำตัวใหญ่ๆนะคะ
นี่จะทำทำไม่เป็น ซื้อมาอย่างเดียว
วิธีการปล่อย มันตึงไหม
จับดูดิ ไม่ตึงล็อกลมมันไม่ ลมไม่แรง
อย่า อย่า จะบอกว่าสาระตรงนี้เนี่ยไง
ทำอะไรครับ
ถ้าไม่จับสองมือมันจะไอ้มันจะหนัก
อ๋อ
อ่ะ จับงี้
หืม
จับงี้ จับงี้นะแล้วก็อ้วนอย่างนี้ มันก็หมุนรอบ
พอแล้วเตียง
ไม่หมุน
สงบอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่หมุนหรอก ไอ้ว่าวมันไม่สายไปไหนหรอก
อ่ะ
แต่ถ้าลมแรงๆ
หืม
อ่ะ
กระชากกระชากสาย
โอ้น้องเต็งหนึ่งชักว่าวเก่งมาก โอ้กระตุกเลยค่ะ สะบัดหาง สะบัดหาง สะบัดหางเลยค่ะ ว่าวสะบัดหาง
ว่ามัดเอาไว้ก็ได้
อะไรนะครับ
มัดเอาไว้ก็ได้
มาละไว้ก็ไม่สนุกสิครับผม
ใช่ ดูได้เลยไม่ต้องขี้เกียจชักเลย
ยังไงอ่ะ
มัดไว้กับรถก็ได้
แต่ว่าค่อยทำอย่างอื่น
ไหนแม่สอนแม่หน่อยสิครับ อย่างนี้ แล้วก็ทำไงนะ
แล้วก็ ทางนี้
อืม
ทางนี้
นี่เหรอ
ใช่
อุ้ย มันออกไปเลยไหม
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ทำอย่างนี้นะคะน้องเด็กเว้ย
นี่นี่นี่ทางนี้ก็ได้โอ้
อ้าวเอาปล่อยทำไมอ่ะ
ก็ได้
เอ๊ะห่วงไหม
ไม่มั่วหรอก
ไม่เห็นมันกระตุกเลย
ไม่ได้ดูอย่างนี้สองนี้ แบบนี้ก็ได้ ว่าตกก็ได้ สอยสอยสอย
โหน้องเต็งหนึ่งเจ๋งมากเลยค่ะเนี่ย สาวแม่ไม่ต้องไอ้นี่เลยอ่ะ อุ้ยเต็งหนึ่งสาวเร็วมากอ่ะแม่ไม่ทันเลยอ่ะเจ็บไหมครับ
ปากก็ไม่ดี
ฮะ
นั่งก็ได้ไม่
นั่งก็มองไม่เห็น
นั่ง
มองมองไม่เห็นลุกขึ้นลุกขึ้นเลย อย่าบาดมือ
แล้วเด็กไปดูก่อนเลยค่อยขึ้นมา
เห็นไหมคะ เห็นหรือยังคะว่ากำลังลงมา
ดึงมาเออ พอ จะตกแล้วจะตกแล้ว
เดี๋ยวดิมันทำมือหนึ่ง
เออเออเออ อ่าเออพอแล้วเห็นแล้ว
อาโชว์เล่นว่าวของเราวันนี้สิ้นสุดลงแล้ว
ดูได้
ว้ายเหม็นเป็นลมแป๊บนะครับ วันนี้น้องเต็งหนึ่งลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามน้องเต็งหนึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย